ดีที่ตื่นยังอ่ะสวัสดีที่เร็ว ทำที่เร็ว ทำก่อนเร็ว พิการซ้ำซ้อนแล้วเนี่ย ขาก็พิการสมองยังพิการอีกโอ้ยไหนสวัสดีที่อ่ะเร็วสวัสดีเร็วอ่ะเร็วทำก่อน เร็ว มาเร็ว โอ้โหถึงขั้นนอนเลยเหรอมันเพลียขนาดนั้นเลยนะเพิ่งจะสอนไอ้นี่เองสอนนิดสอนหน่อยทำเป็น สอนนิดสอนหน่อยทำเป็นจะตายเลยเอามาเร็ว เร็วเวลากินข้าวแล้วไม่นี่เลยไม่บ่นเร็วอ้าวเร็วสวัสดีก่อนเร็วๆ มา สวัสดีก่อนเร็วสวัสดี อ่ะเร็วเร็วหนึ่งสองสามเร็ว ยก ยก ยกสวัสดีก่อนเร็วๆยก บอกให้ยกขาไม่ใช่กัดอ้าวยกอ่ะเร็ว เร็วยก มาเร็วๆมาเร็ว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  เร็วสมองเนี่ยเห็นไหมขาพิการไม่ว่าสมองนี่เนี่ย พิการซ้ำซ้อนนะมึงเนี่ยอ่ะเร็ว ยกอ่ะหวัดดีค่ะอ่ะข้างนี้อ่ะหวัดดีค่ะอ่ะข้างนี้อ่ะเร็วข้างนี้หวัดดีอ่ะเร็วเร็วเก่งแล้วเก่งแล้วมาเร็วเร็วหวัดดีหวัดดีค่ะ เร็วหวัดดีค่ะไม่ใช่เล่นหวัดดีอันนี้เขาเรียกหวัดดีมา เร็ว โอ้อย่าเอ๋ออย่าเอ๋อมาเร็วเร็ว มึงนี่พิการสองอย่างเลยนะเนี่ย สมองก็พิการเนี่ยขาพิการไม่ว่าเอาเร็วหวัดดีก่อนเร็วๆ หวัดดีเร็วเร็วหวัดดีเร็วเร็วหวัดดีไม่ใช่เล่นมาหวัดดี เร็วขอมือขอมือขอมือเร็ว <laughs> ทำอะไร